สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่DU-DI COOKING ค่ะ เมนูในวันนี้นะคะ จะชวนเพื่อนๆมาตำ สายบัวมะระกุ้งสดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันจากพริกแห้งนะคะ 50 เม็ดค่ะ กระเทียมนะคะจะใส่ไป นิดหน่อย ใส่ไป2แล้วกันนะคะ แล้วก็จะมาใส่ น้ำตาล อันนี้น่าจะอันนี้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ผงชูรสค่ะ 1ช้อนชา ตำเลยนะคะ จะประมาณนี้เนาะ นี่ แล้วก็จะมาใส่ น้ำปลาค่ะ ครึ่งทัพพีนะคะ น้ำปลาร้า นี่ค่ะ 1ทัพพี 2ทัพพีนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยมะนาว ใส่ไปทั้งเปลือกเลยนะคะ มะนาวเดี๋ยวจะใส่ไปประมาณ2ลูก โอ้ยลืมถั่วฝักยาวกับมะเขือเทศ <laughs> โอเค เราก็จะมาใส่ตัดลงไปทีหลังเลยไม่เป็นไร <laughs> โอ้ย มีความลืมนะคะ อ่ะ ทีหลังไม่เป็นไรเนาะ ใส่ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ มะเขือเทศเอา2ลูกนะคะ ถั่วฝักยาวแค่ ฝักเดียว เดี๋ยวเราจะมานี่ให้มัน นิดนึง โอ้โห เสียงไก่ หอม บี้ถั่วนิดหน่อยนะคะ ให้ถั่วแหลกๆหน่อย เดี๋ยวมาชิมก่อนนะคะ ดูทุกคน มะนาว2ลูกจะพอดีเลย แซ่บ โอเค เดี๋ยวจะมาชิมกันอีกทีนะคะ รสชาติก็ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้จะเป็นเผ็ดเปรี้ยวหวาน ขอเติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะคะ เอ๊ะ แมงวัน ปลาร้าเป็น2ทัพพีครึ่งนะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาใส่ สายบัวนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดใส่อย่างนี้เลยนะคะ เราจะได้เอาส่วนอย่างนี้ออกด้วย ใส่ลงไป สายบัวอันนี้2ต้นนะคะ แต่น่าจะใช้แค่ประมาณต้นเดียวดูก่อนเนาะ นี่ แล้วก็มะระนะคะ ประมาณนี้พอไม่ต้องใส่ทั้งหมด ใส่กุ้งสดเลยจ้า กุ้งสดตัวใหญ่ๆ แล้วก็จะมาคลุกนะคะทีนี้ นี่ทุกคนมาดูใกล้ๆค่ะ ตำสายบัวกุ้งสด พริก50เม็ดนะคะ โอ้โห นี่คลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใส่ใบ อันนี้นะคะ ผักชีฝรั่ง หรือว่าบางคนก็เรียกใบเลื่อยนะคะ โอ้ยแมลงวันมาร่วมแจมจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนะคะ แล้วก็เสร็จตักเสิร์ฟได้เลยจ้า โอ้โห โอ้โห ฉ่ำๆไปเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันเลยนะคะ เริ่มจากกุ้งเลยจ้า สุด อร่อยมาก เด็ด อร่อย